มันจะไปต่อไหม
ใช่ผมก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันแหละ
ราคา Bitcoin ตอนเนี้ย จะไปต่อไหมว่า
อืม ก็มันขึ้นมาพักใหญ่แล้วแหละ คือส่วนตัวถ้าเราซื้อขายตามสัญญาณแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
อืม
ตอนนี้ระบบมันก็เขียวอยู่ ยังไม่มีสัญญาณขาย ผมก็ยังไม่ได้พิจารณาขาย แต่ว่าถ้าจะถามว่าจะเข้าซื้อตอนนี้เพื่อหวังว่ามันจะไปต่อเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเสี่ยง คือ fundamental Bitcoin ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมามากมากๆนะฮะ
ครับ
ถ้าจะคุยตรงนั้นนี่มีเรื่องเยอะมากเลย แต่ว่าในเชิงเทคนิคเนี่ย เอาจริงๆก็คือต้องบอกว่าถ้าเราเห็นในส่วนของโมเมนตัมตรงนี้มันค่อนข้างหมดแรงพอสมควรหลังจากที่ขึ้นยอดนี้มันก็ต่ำลง
Momentum หมดแรง
ต่ำลง ต่ำลงเรื่อยๆ ในขณะที่ราคาขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็หมายความว่าการขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยมันมีแรงส่งน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรานึกถึงลูกบอลที่เด้งอะเนาะแรงส่งมันน้อยลง ถ้าไม่มีแรงเรียกว่า
อา
external force เข้ามาแก้เกมตรงนี้เนี่ยนะในที่สุดมันก็จะค่อยๆ stall แล้วก็เริ่มดิ่งลง ซึ่งดิ่งลงเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงต่อไป
อืม
new low แล้วนะ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับ เพราะผมมองว่ายังไงตอนนี้เนี่ยมันกลับเข้าน่าจะอยู่ในช่วง sideway ที่เตรียมตัวปรับตัวเป็นขาขึ้น
อืม อืม
แต่ในช่วง sideway เนี่ยมันสามารถที่จะเหวี่ยงค่อนข้างรุนแรงได้เอางี้แล้วกันเราเห็น
อืม
Bitcoin เนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยอยู่ในช่วง range ที่ผมตีเป็นช่องเอาไว้เนี่ยนะฮะก็ขึ้นขึ้นลงลงของมันอยู่อย่างนี้เนี่ยจนในที่สุดมันเบรกช่องนี้ไปเนี่ยแล้วมันก็ไปเจอส่วนของแนวต้านสำคัญแถวนี้นะฮะซึ่งมันเป็น Fibonacci target พอดีเนี่ยที่ประมาณ 28,000 29,000 แล้วมันก็บี้ช่องนี้อยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ด้วยกัน นะเราก็จะเห็นว่าขณะที่เส้นมันค่อยๆ ดันขึ้นไปเรื่อยๆดันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยราคาก็ยังอยู่ในช่องนี้จนในที่สุดมันเบรกขึ้น ปัญหาคือพอมันลงมาลึกๆแบบนี้เนี่ยมันจะมีแนวต้านเยอะมากเลย เพราะว่าทุกจุดที่ราคามันเคยอ้อยอิงในอดีตเนี่ยมันจะเป็นความทรงจำของใครบางคน บางคนจะหลุดดอย หลุดดอยก็ขายนะฮะอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำสั่งขายรออยู่เยอะในช่วงแถวนี้ โดยเฉพาะยิ่งช่วงที่ราคามันย่ำอยู่กับที่นะครับเราก็มาดูย้อนหลังว่ามีย่ำอยู่กับที่แถวไหนอีก
ครับ
เราก็เจอช่วงนี้แหละนะฮะผมก็เลยคิดว่าในช่วงนี้ราคาน่าจะอยู่ในกรอบนี้กล่องสีแดงนี้กับเส้นที่เฉียงขึ้นอันนี้ เป็นไปได้ว่าจะย่ำสามเหลี่ยมเนี่ยไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยดูว่าจะระเบิดขึ้นหรือระเบิดลง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ได้มีแล้วคุณอยากจะซื้อตอนนี้ก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงสูง นะฮะถ้าเป็นผมผมจะวางความเสี่ยงไว้ที่
อืม
all time low ตรงนี้เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย position ของคุณจะซื้อได้เล็กมากๆ
โอ้
เพราะความเสี่ยงมันสูงแล้วเราต้องยอมรับว่าเราพลาดแล้วเราตกรถนะครับเพื่อที่จะปกป้องตัวเอง เช่นเราบอกว่าเรามีเงินล้านหนึ่งคุณเสียได้ไม้ละหมื่นเนี่ยสมมตินิดเดียวนะเสียเปอร์เซ็นต์เดียวนะฮะคุณก็ตีไปเลยว่าซื้อจากตรงนี้ถ้ามันลงมาถึงตรงนี้เราจะยอม stop loss เนี่ยเสียให้เสียไม่เกิน 10,000 แค่นั้นเนี่ยคุณจะปลอดภัยนะครับขออนุญาตวาง
อืม อืม
stop loss ไกลหน่อยเพราะว่าเวลากราฟมัน overreach แบบนี้เนี่ยเวลามันร่วงมันสามารถร่วงแบบ 60-70%ได้ของการขึ้นอันนี้นะ
น่ากลัวมาก
ของการขึ้นนี้อาจจะลงมาแถวประมาณเนี่ย20,000 หรือถ้าโชคร้ายก็คือทะลุ new low แล้วแปลว่ายังไม่จบนะครับขาลง แต่ผมมองว่าขาลงน่าจะหลายอย่างมันบอกส่งสัญญาณว่าจะจบมาเนาะเรื่องของระยะเวลา on chain statistic นะฮะ trend line ที่มัน break ออกมาแล้วแล้ว test แล้วคือมันมีสัญญาณหลายอย่างที่น่าจะบอกว่าน่าจะเจอ bottom แล้วแหละในช่วงปลายปีที่ผ่านมา นะครับ
อืม
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเราอย่าเพิ่งโยนความระวังออกนอกหน้าต่างไปก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับแล้ว
ใช่
target ที่จะขึ้นต่อไปถึงไหนล่ะเนี่ยมันมีไอ้ก้อนแดงๆเนี่ยรออยู่2ก้อนเนี่ยเพราะฉะนั้นคือต้องบอก risk reward สำหรับผมตอนนี้ถ้าผมยังไม่มี Bitcoin ตอนนี้ risk reward ไม่คุ้มแต่ถ้าคุณอยากมีจริงๆผมก็เลยแนะนำว่าสำหรับคนที่อยากมีจริงๆและยังไม่มีเก็บออมเอาฮะนะครับเก็บออมเนี่ยเราไม่ได้ลงทุนไม่ได้ดูกราฟแล้วก็กันเงินที่เราเสียได้ซื้อไปทุกเดือนนะครับแบบนี้เนี่ยคุณก็จะไม่ต้องสนใจราคาขึ้นลงมากนักแบบนั้นละกัน
ถ้าจะเก็บออมกับ Bitcoin เนี่ยคุณก็ต้องมีความเชื่อในสกุลเงินนี้นะ
ครับผม ใช่ๆก็ต้องเชื่อว่ามันสามารถเป็นแหล่งเก็บออมได้ละกันซึ่งเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้จากความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาถ้าใครสนใจตรงนี้ผมก็แนะนำให้ศึกษาเยอะๆศึกษาเรื่องของเบื้องลึกเบื้องหลังทางด้านเศรษฐศาสตร์ออสเตรียนของ
ถูกไหม อืม
Bitcoin เนี่ย แล้วถ้าคุณเห็นด้วยกับแนวคิดแบบนี้คุณอาจจะอยากที่จะแบบมี Bitcoin ออมไว้สักหน่อยหนึ่งเหมือนที่ซาโตชินากาโมโตะพูดเลยอันนี้มีไว้บ้างก็ไม่เสียหาย